สวัสดีครับ เดี๋ยวรอผลก่อนนะครับ รอผลบ่ายเนาะ รอผลบ่ายกัน ตลาดออก 6021 นะครับ 6021 ตลาดออก 6021 นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอผลบ่ายก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง 3744เหรอ บ่ายออก3744 73744นะครับเด้งนะ73744นะครับ บ่ายนะ บ่าย73744ช่อง9นะครับ ครับ7274 73744นะครับ โอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านครับครับขอบคุณครับ ติดตาม ชื่นใจเนาะ มีคนติดตามก็ชื่นใจ คล้ายๆกับพวกนักร้องอะนะ พวกนักร้องพวกอะไรทั้งหลายแหละถ้าเกิด แง้มมาดูข้างหน้าเห็นคนผู้ชมเยอะๆเขาก็มีความสุขเขาก็ดีใจเนาะที่มีคนมาดูเขาเยอะๆอะไรเงี้ยพวกนักร้องพวกอะไรๆต่างๆนักแสดงอะไรเงี้ยแต่ถ้าไม่มีคนมันก็หลอมแหลมหลอมแหลมท้อแท้ใจนะอันนี้ก็เหมือนกันเวลาถ่ายทอดสดแล้วมีคนเข้ามาดูเราเยอะๆแล้วก็ทักทายอะไรเงี้ย ก็มีความสุขนะครับมีความสุขมากๆอยากให้มีคนเข้ามาดูเยอะๆเลย เยอะๆมากๆที่สุดเลย แต่ก็ต้องคิด สูตรให้มันแม่นๆเนาะ คนถึงจะเข้ามาเยอะนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับคิดได้แล้วล่ะเดี๋ยวกำลังรอเพื่อนๆก่อน เรามาว่ากันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยปิดเย็นนะครับ วันที่ 18 นะครับ วันพุธนะ วันพุธเลขกำลังวันมี 2 มี 8 มี 4 นะครับ เอาไว้เป็นฐานเอาไว้คัดเลือกนะครับ ถ้าเกิดเลขไหนชนก็เน้นๆหน่อยถ้าไม่ชนก็เบาๆอะไรเงี้ย เพราะเลขกำลังวันมันค่อนข้างจะมาแรงมาอะไรเงี้ย อย่างรอบบ่ายมันก็7 3 7 4 4ใช่ไหม3 4ก็มาเห็นไหม4ก็มา 4 4เลขเบิ้ลนะ7 3 7น่ากลัวจังเลย รอบเย็นจะเป็นยังไงเนี่ยทั้งเบิ้ลทั้งหามอ่ะ รอบเย็น เราก็มาว่ากันเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สมาชิกยินดีต้อนรับสมาชิกทุกๆท่านนะครับแวะเข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับเราก็มาว่าเด่นเย็นเลยนะ890นะครับ เด่นเย็นนะครับ9กับ0นะ0เด่นสุดนะครับ เน้น0นะครับ8 9 0 9 0เน้น0นะครับ8 9 0 9กับ0เน้น0นะครับ จัด0หนักๆนะครับ ตัวรองก็คือ9นะ สำหรับเด่นบนก็ 0 1 2 3 4นะครับ เด่นบนนะใครได้เลขบนมาก็เอามาชนกันกับ0 1 2 3 4ก็จัดไปเลยแต่ถ้าใครไม่ชน ก็ไม่ต้องคิดนะครับไม่ต้องซีเรียสนะมันอาจจะมาคู่กันที่จะมาจับคู่0 1 2 4ก็ได้นะเด่นบน0 1 2 3 4นะครับ แล้วคราวนี้คู่เจาะนะคู่เจาะ เอา0ก่อนเนาะ เอา0ก่อน จดนะครับเดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้อยู่03 05 07นะครับ04 06นะครับไปกลับนะครับ0330อันนี้เด่นสุดนะ0440 0550 0770 0660นะครับสำหรับ9นะคราวนี้93 39 95 59 97 79 94 49 96 69 4กับ6นี่ลองนะครับลองนะ03 30 05 50 07 70นี่จะเน้นเน้นนะครับ9สำหรับ9นี่93 39 95 59 97 79นี่จะเน้นเน้นสำหรับรองก็มี94 49 96 69นะครับลองนะ04 40 06 60คือลองนะครับ ลองคือเบาๆว่างั้นเถอะพูดง่ายๆ8คราวนี้8ตัวกันนะ8ตัวกัน8ตัวกันนะครับ83 38 85 58 87 78สำหรับ80 84 84 48ตัวกันนะ86 68นะครับตัวกันนะระวังให้ดีเอาตัวกันไปเทียบมองตัวกันก่อนอื่นนะ มองตัวกันก่อนแล้วกันนะครับ0วงกลมสีแดงนี่จะเด่นนะครับอันนั้นจะลองนะครับก็จัดไป ดู ครับ8 9 0 9กับ0เด่นสุด0เน้นสุด03 30 05 50 07 70จะเด่นนะครับ04 40 08 80ใช่ไหม06 60จะเบาๆนะครับสำหรับ9 3 9 9 3 3 จัดไปตามนี้เลยนะครับ ก็ว่ากันไป ดูไม่ทันพักไม่ทันจดพักวิดีโอไว้นะครับแล้วก็หรือไม่ก็ capture หน้าจอไว้นะครับแล้วก็จดเอาทุกตัวเลยแล้วไปเทียบไปวงกลมกับท่านอื่นดูในกลุ่มในไลน์ในอะไรเงี้ยอาจจะมีเด่นท่านอื่นที่แม่นๆนะก็เอามาเทียบมาวงกลมดูที่สำคัญก็อย่าลืมเลขกำลังวันด้วยนะ248นะครับเด่นบนก็ตามนี้นะครับ0 1 2 3 4นะครับเด่นบนนะเด่นบน สำหรับ เน้นๆก็คือ8 9 0 9 0เน้น0นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับปลื้มใจมากๆเลยก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงมีความสุขเฮงๆๆๆเปาตุงเปาตุงนะสาธุสาธุเย็นนี้ขอให้ทุกท่านรับมากๆนะครับสุดยอดนะครับขอเน้นๆเหรอเน้นก็คือศูนย์นั่นแหละนะจัดศูนย์ไปนะ ศูนย์จัดศูนย์ไปศูนย์ ขอบพระคุณครับพรุ่งนี้พบกันใหม่รอบเช้าจะแก้ตัวให้นะครับพรุ่งนี้รอบเช้ามันทำไมถึงไม่เข้าสองรอบมารอบเช้ากับรอบเที่ยงไม่เข้าเลยมาเข้าบ่ายกับเย็นนี่แหละเข้าแน่ๆแก้คืนให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม